เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากกยท.คลิปนี้เราจะมาอัปเดตพี่น้องชาวสวนยางม็อบกดดันกยท.ปุ๋ยยาง891 ล้านจะซื้อไม่ทันให้จ่ายเงินตรง 14 กรกฎาคม 2565 นะคะผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเบรกม็อบล้มประมูลปุ๋ยยางดึงแม่ทัพเครือข่ายถกด่วนขอเวลาต้นเดือนสิงหาคมพร้อมส่งมอบหากไม่ทันพร้อมจ่ายเงินตรงทันทีบอร์ดกยท.ยื่นมติจัดซื้อปุ๋ยต้นฤดูฝนกว่า 9.7 หมื่นตันมูลค่ากว่า 891 ล้านบาทหวั่นชาวสวนไม่สามารถหาซื้อปุ๋ยได้หลังสงครามดันราคาพุ่งและปุ๋ยขาดแคลนและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะปัจจุบันราคาปุ๋ยเคมีในตลาดเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมประมาณ 600-700 บาทต่อกระสอบกระสอบหนึ่งก็ 50 กิโลกรัมนะคะ โดยมีราคาอยู่ที่กระสอบละ 1,600 บาทโดยประมาณซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากประกอบกับสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังคงยืดเยื้อในขณะนี้ และได้ส่งผลให้เกิดวิกฤตปุ๋ยแพงและขาดแคลนทั่วโลกเนื่องจากทั้งรัสเซียและยูเครนเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่และล่าสุดคณะกรรมการยางแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดกยท.ที่มีนายกุลเดช พัววัฒนกุลเป็นประธานในที่ประชุมนัดพิเศษเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีมติการบริหารจัดการปุ๋ยในรอบต้นฤดูฝนปี 2565 ในสภาวะปุ๋ยแพงและขาดแคลนและมอบหมายให้นายณกร ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างปุ๋ยยางพาราด้วยวิธีคัดเลือกสวนทางข้อเสนอของเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่ต้องการให้จ่ายเป็นเงินให้กับเกษตรกรนะคะนายธีรชัยแสนแก้วประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ได้เผยว่ากยท.ได้เชิญเครือข่ายร่วมประชุมกับนายณกรผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยทางเครือข่ายต้องการคำยืนยันว่าจะจัดซื้อจัดจ้างปุ๋ยทันหรือไม่ท่ามกลางสถานการณ์ที่กลุ่มเครือข่ายทั่วประเทศ ขู่จะบุกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นผู้นำเครือข่ายต้องการขอความชัดเจนว่าวิธีการจัดซื้อจัดจ้างหรือมี TOR อย่างไร ซึ่งได้เจรจาบนโต๊ะก่อน ได้ข้อสรุปทางผู้ว่า รับปากจะส่งมอบปุ๋ยยางพาราให้ทันถึงมือเกษตรกรต้นเดือนสิงหาคมนี้ แต่หากไม่ทันก็จะดำเนินการขอมติบอร์ดกยท.เพื่ออนุมัติจ่ายเป็นเงินแทนทันที แหล่งข่าวจากบอร์ดกยท.กล่าวว่าจากการดำเนินการ 2 ปีที่ผ่านมากยท.ใช้แนวทางการบริหารจัดการปุ๋ย โดยการจ่ายเงินค่าปุ๋ยบำรุง ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนำไปจัดหาปุ๋ยใช้เอง แต่จากปัจจุบันเกิดวิกฤตในเรื่องของปุ๋ย มีราคาแพงและขาดแคลน คณะอนุกรรมการบริหารจัดการปุ๋ยของกยท.จึงได้มีมติให้กยท.จัดหาปุ๋ยบำรุง และปุ๋ยอินทรีย์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรแทนวิธีการจ่ายเงินค่าปุ๋ย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในกรณีที่เกษตรกรไม่สามารถจัดหาปุ๋ยได้เองนะคะ และได้พิจารณาลดปริมาณปุ๋ยเคมีลงครึ่งหนึ่งและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกันแทน ปัจจุบันราคาแม่ปุ๋ยสูตร 40-00 ตันละ 26,000 บาท แม่ปุ๋ยสูตร 18-46-0 ตันละ 34,000 บาท และแม่ปุ๋ยสูตร 0060 ตันละ 26,500 บาท และคาดว่าราคาจะขยับเพิ่มขึ้นอีกทำให้ราคาปุ๋ยผสมสูตร 28-20 สำหรับเขตปลูกยางเดิม 20-10-12 และ 20-10-17 สำหรับเขตปลูกยางใหม่เฉลี่ยกิโลกรัมละ 28 บาท ซึ่งเป็นผลให้รายการจ่ายค่าปุ๋ยบำรุงที่กยท.จ่ายให้กับเกษตรกรกิโลกรัมละ 17 บาท ไม่เพียงพอที่จะรับการปลูกทดแทน จะนำเงินไปซื้อปุ๋ยและออกใบเสร็จรับเงิน หรือใบส่งของในปริมาณที่กำหนดตามหลักปฏิบัติการปลูกแทน ซึ่งอาจจะกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นยาง และปริมาณผลผลิตในอนาคตได้และจากประเด็นที่กล่าวมาทั้งหมดคณะกรรมการจึงมีมติเพื่อกำกับและเป็นกรอบในการดำเนินการให้กับกยท.ให้ปรับเปลี่ยนวิธีการจากการจ่ายเงินเป็นการจัดหาปุ๋ยให้แก่พี่น้องเกษตรกร โดยดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 และปรับชนิดปุ๋ย จากเดิมที่เป็นปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวเป็นปุ๋ยเคมีผสมอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เพียงอย่างเดียวเป็นการปรับการถัวจ่าย โดยให้คำนึงถึงมาตรการที่คณะอนุกรรมการบริหารจัดการปุ๋ยของกยท.นะคะ ได้ให้ข้อเสนอแนะเป็นหลักการ คือต้องทันเวลาต้องมีแผนสำรอง ต้องมีแผนบริหารสำรองความเสี่ยงในการดำเนินการ ต้องเป็นไปตามระเบียบ ต้องมีการให้ความรู้ ความเข้าใจแก่เกษตรกร ต้องจัดหาปุ๋ยที่ได้คุณภาพมาตรฐานและต้องนำไปสู่การสร้างแบรนด์ของกยท.ได้ในอนาคต สำหรับแนวทางการบริหารจัดการปุ๋ยที่นำเสนอในครั้งนี้ นายณกรกล่าวในที่ประชุมว่าการลดปริมาณการใส่ปุ๋ยเคมีจากเดิม ที่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีในช่วงต้นฤดูฝนจำนวน 27,891.55 ตัน แต่ด้วยสถานการณ์ปุ๋ยขาดแคลนในปัจจุบัน จึงคาดว่าอาจไม่สามารถจัดหาปุ๋ยได้ตามที่กำหนดไว้เดิม จึงได้ปรับลดปริมาณปุ๋ยเคมีลงครึ่งหนึ่ง เหลือปุ๋ยเคมีที่ต้องใช้ในช่วงต้นฤดูฝนจำนวน 13,945.78 ตัน โดยส่วนที่ลดลงไปครึ่งหนึ่งนั้นจะจัดหาเป็นปุ๋ยอินทรีย์แทนจำนวน 83,562.26 ตัน โดยแบ่งเป็นปุ๋ยเคมี 3 สูตรนะคะ ได้แก่สูตร 20 10 12 ปริมาณ 1,137.80 ตัน ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 สูตร 25 88 ปริมาณ 1871.65 ตัน ในพื้นที่ภาคตะวันออก 3 สูตร 20 8 20 ปริมาณ 1,936.30 ตัน ในพื้นที่ภาคใต้ และปุ๋ยอินทรีย์ปริมาณ 83,562.25 ตัน รวม 97,508 ตัน วงเงินกว่า 891.86 ล้านบาท อัปเดตล่าสุดสำหรับเรื่องปุ๋ยนะคะ ผู้ว่าการยางเบรกม็อบล้มประมูลปุ๋ยยาง ดึงแม่ทัพเครือข่ายถกด่วน ขอเวลาต้นเดือนสิงหาคมนี้ส่งมอบ หากไม่ทันพร้อมจ่ายเงินตรงเข้าบัญชี พี่น้องเกษตรกรนะคะ